สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและก็ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ไทยสกลคนบ้านขมิ้นนะครับ วันนี้มาพบพ้อกันวันจันทร์ที่ 10 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ครับพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม มาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ หน้าบ้านน้องนีโน่ โน่นี่ อินดี้นีโน่ เคียวซี่ เฮ็ดหยังแล้วล่ะบ่เคียวซี่ทั้งคนน่ะ หวัดดีน้องนีโน่ คนหล่อ โอ้ งานอดิเรกน้องนีโน่นะครับพี่น้อง บั้งนี่ พยาบาลมอบพิเศษสำหรับน้องนีโน่นะครับ ทายาทสายจวดครับพี่น้อง สิไปลองมันเบิ่งฝีมือน้องนีโน่ว่าน้องนีโน่นี่สิประกอบแล้วก็สิเฮ็ดสิจุดมันสิขึ้นส่ำไหนครับพี่น้อง
ผมก็เฮ็ดเอง
มันสิพอสู้พ่อ มันสิสู้พ่อแหลมได้บ่ครับพี่น้อง <laughs> เอาไป อันได้ยินข่าวว่าสิไปประชันกับพ่อแหลมบ่นะครับ นีโน่บั้งนี่จักนิ้วนีโน่
ขนาด
บั้งจักนิ้วเนี่ย ฮะ
ขนาด 2 นิ้ว
2 นิ้วบ่เนี่ย ถ้าสมมติว่าราคาตลาดประมาณเท่าไหร่เนี่ย
หมายถึงราคาหน้าฐานหรือราคาขายครับ
ราคาขาย สมมติว่าเข้าไปซื้อเนี่ย บั้งเนี่ยจักบาทเนี่ย
เริ่มต้นที่ 1,500 ครับ
นี่แม่บั้งนี่ไหม
บั้งนี่ 1,700 ครับ เพราะว่าเป็นบั้งไฟขนาดยาว 105 เซน โอ้ 2 นิ้ว 105 เซนครับ
อันนี้เฮาไปซื้อมาบ่หรือเฮ็ดเองนี่
ซื้อครับ
ซื้อ <laughs> มาเบิ่งการประกอบหางของน้องนีโน่ครับ ตอนนี้คือว่าเจาะฮูก็เจาะเรียบร้อย แต่บ่ได้มาบ่ทันน้องนีโน่เพิ่นเฮ็ดครับ มาเบิ่งเพิ่นประกอบหาง ได้มาแต่บั้งไฟจังซี่ครับ ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับ ได้บั้งไฟมาแล้วก็เบิ่งครับพี่น้อง
แล้วไม่ต้องจับก็ได้ครับ
เออ มันมีสูตรอยู่เลยพี่น้อง บ่แม่นสิมัดหม่องใดก็ได้เลยครับ แม่นบ่พี่น้อง
ต้องเนี่ย
เคลื่อนหน่อยเคลื่อนหลายก็บ่ได้นะครับ นะครับ เห็นน้องนีโน่ว่านี่ โอ้ย เพี้ยนแล้วกันเคลื่อน ต้องให้มันเป๊ะเป๊ะอย่างเดียวครับ ซึมเข้าในสายเลือด พยาบาลว่าแต่ก่อนตอนยังน้อยๆนี่ คันน้องนีโน่เนี่ยบ่ได้จุดบั้งไฟนี่บ่แล้วครับ ไห้อยู่หั่นครับ จุดแต่ละบั้งต้องให้น้องนีโน่เป็นคนจุดครับ <laughs> นี่ปล่อยได้แล้วครับ เฮ็ดเองเลยครับนี่ หลังจากที่ว่าเป็นโคโลเคเลจังซี่ บัดนี้มันสิเป็นหางต่อมา เบิ่งน้องเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ครับ บัดนี้ครับ ลวด ลวดนี่ก็มีการตัด มันบ่แม่นสิตัดมั่วนะครับ ลวด ตัดจังได๋ก็วัดจังได๋ก็ลวดนี่
เดี๋ยวบ่ได้วัดนี่ก็ประมาณนี้แหละ กายบั้งนิดนึงมันสิมัดพอดีครับ
บ่แม่นสิอยากตัดส่ำใดก็ได้นะพี่น้อง มีสูตรในการตัดอยู่ในลวดนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่
ก็ว่าถึงขนาดนั้นครับ แต่ว่าตัดให้มันพอดีครับ
สูตรใครก็สูตรใครสินะ หลังจากเป็นบั้งโคโลเคเลบัดนี้สิมีหางนะบัดนี้ ตอนนี้กำลังสิเติมหางให้ มื้อนี้เป็นตาได้จุดบ่มื้อนี้
โอ้โห ได้ครับ
ได้บ่ จั่งไปติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ขึ้นบ่ขึ้นเท่าไหร่ บั้งนี่ผู้ใหญ่บ้านว่าบ่ต่ำกว่า 400 บั้งนี่ครับ โอ้ คล่องอะ คันบ่ถ่ายให้เบิ่งสิบ่ฮู้เด้ว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง งามเลยเนี่ย นะ เอาเวลาไปออกฐานอีหลีกับนีโน่ก็ได้เฮ็ดจังซี่บ่
ทุกบั้งครับ
ทุกบั้งเฮ็ดเลย
เฮ็ดเอง
อ๋อ เอ้า ทีมงานไปหลายคนไปเฮ็ดหยังแหน่ซั่นน่ะ แนวพ่อแหลมพ่ออีหลีจังซี่
ก็หมายถึงเพิ่นบ่ได้แต่งแม่บั้งไฟคือต้องผ่านผมนะครับ คันบั้งไฟจากพ่อไหม
อ๋อ
ผมต้องแต่งแล้วจั่งไปพ่ออีแหลมจูดจังซี่นะครับ
พ่ออีแหลมเป็นคนจุด
แม่นครับ
นีโน่สิเป็นคนแต่ง
บางเทื่อคันบั้งไฟพ่ออีแหลมลาวก็แต่งเอง ผมก็บ่ไปยุ่งครับ แต่คันลาวพ่ออีแหลมลาวเอาบั้งไฟจากพ่อไปก็ผมก็แต่งให้ ติดกระดาษ ติดกระดาษเหลี่ยมให้ แต่งหางใส่ประกอบหางให้ครับ กับคันพ่อไปจุดก็แต่งให้พ่อ พ่อก็เฮ็ดหน้าที่อื่น แต่งเหล็ก แต่งผ้า พันผ้า
ตั้งแต่น้องนีโน่เฮ็ดมานี่มีบ่ บั้งไฟนั่นจุดแล้วแตกนี่
บ่เคยเลยครับ
บ่เคยเลยบ่
มัน อันนี้มันก็
มีแต่ขึ้นอย่างเดียว แต่ว่าคือขึ้นสูงขึ้นต่ำแค่นั้นแม่นบ่ แม่นครับ ขึ้นอย่างเดียว จวดอย่างเดียว
บั้งไฟแตก มันมีแต่บั้งไฟน้อย คันรุ่นนี้บ่เคยแตกจักเทื่อครับ
เออ
ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เห็นบั้งไฟทีมงานเจ้าของแตกเทื่อ แต่คันบั้งไฟน้อย จูดเล่นก็มีแตกอยู่ มันก็เรื่องธรรมดาบั้งไฟน้อย
อันนี้แต่ละคลิปลุงตู่ไปแอบถ่ายย่านแต่มันแตก โอ้ ได้ลี่บางเทื่อ โอ้ บางคลิปนี่
แตกยากครับ บั้งไฟแตก มันคือคันบั้งไฟแตกคือเขาจะฮู้เลยครับ หนึ่งก็คือเจาะเบียด เจาะฮูนี่มันเบียดออกข้างไงพี่ มันที่จริงฮูมันต้องเอียงที่ครับ คันมันเบียดออกข้างก็แตกแน่นอน หรือขึ้น หรือขึ้นอาจจะขึ้นบ่ดีครับ
โอ้
คือเขาจะฮู้บั้งไฟแตก หรือจุด นอกจากจะจุดให้มันแตกเลย หรือจะทุบถิ่มจังซี่ครับ
ฮู้อยู่แล้วว่ามันสิแตก
แม่นครับ
โอ้ ผมมีประสบการณ์หลายพี่น้อง อันบั้งไฟน้อยก็ได้ล้างคือกันบ่
น้อยๆ ขนาดใดครับ ขนาด
อันขนาดน้อยก็ลงที่ว่าเขาจุดเล่นน่ะนะ บ่ได้ล้างแม่นบ่
โอ้ อันนั้นว่าจูดเล่นซื่อ นำงานมาจูดก็บ่ได้ล้างครับ จูดเลย
จุดเลยขึ้นเลยแม่นบ่
แต่คันขนาดเริ่มสี่หุนสามหุนเขาเจ้าก็ล้าง
อ๋อ
ขนาดที่เขาแข่งขันกัน เขาก็ล้างปกติครับ
เอาเริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้ว โอ้ อันนั้นเขาก็สิเฮ็ดเป็นล็อกให้อย่างดีเลยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย มันสิมีล็อกล็อกเด้นี่ ฮูล็อกครับนี่ เป็นล็อก เป็นล็อก ส่วนหางก็พันอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ครับ มันสิมีสูตรของเพิ่นนะครับพี่น้อง อันพันนั่น อันนี้ก็บ่ให้เกินขีดไว้นะครับนี่ มันสิมีขีดอยู่นะครับ ล็อกหางตอน พันลงมา พันลงมานี่ก็ คันสิพันสุดก็บ่สุดจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ ยังมีการอันบอยไว้อยู่นะครับพี่น้อง
ไฟมันก็จะถึงประมาณนี้แหละ ไฟมันก็ถึงประมาณนี้ หม่องนี้ก็เริ่มอ่อนแล้ว ก็สิหลุดออกแหน่ ก็สิเหลือเป็นไม้ไผ่แหน่นะ
โอ้ แสดงว่าเคยเห็นมันตกลงมาไปเบิ่งแล้ว
ก็ส่วนมากคันมันตกใกล้ ส่วนมากเขาสิไปนำซากมาเบิ่งครับ
เออ
ไปนำซากมาวิเคราะห์ ว่าบั้งนี้เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดนะครับ
อันแล้วส่วนมากที่นิโน่ไปตามมาเบิ่งเนี่ย อันนี้บั้งมันเป็นจั่งใดนี่ ลงมา อัน มันก็สมบูรณ์บ่
คันมันสมบูรณ์แบบก็คือต้องยังแต่อันกระดาษเหลี่ยมนี่ครับ กับยังท่อให้มันเหลือที่สุด ถ้ามันสมบูรณ์แบบมันจะเบานะครับ มันจะได้สมดุล คือว่าให้เลามันแผ่ไหม เลามันแผ่คือเลามัน ตัวมันลงมาแล้วแม่นบ่ เลามันแตกออกสิ มันสิหางเสียบครับ มันสิโอกาสหางเสียบหลาย
โอ้
แต่คันมันลงมาแล้ว เลามันสมบูรณ์แบบยังกระดาษเหลี่ยมครบ ให้มันเหลือหน่อย แต่มันท้องบ่แตกนี่ มันจะเบาดี นั่นสังเกตบั้งนั้นเบาดีเลย
เออ เรียกว่าเซียนไผเซียนมัน ถนัดไผถนัดมันครับพี่น้อง อินดี้นีโน่เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง เปลี่ยน เบิ่งคนคือธรรมดาธรรมดาบ่แม่นเด้อนี่ครับ
โอ้
ก็เป็นระบบวิธีก็บ่แม่นธรรมดานะครับ
ฝึกหัดครับ ฝึกหัดครับ
เหลืออย่างเดียวเนาะ ตอนนี้ยังจีบสาวบ่ทันได้เป็นอยู่ครับพี่น้อง ผู้สาวทางใดอยากจีบ มาคุ้มจีบบ่ได้พี่น้องเด้อ จักแล้วจักว่า แต่ว่าจีบสาวเป็นบ่แม่นผู้สาวเป็น 10 บ่ครับ คนหน้าตาหล่อเป็นซี่นี่ น่าเริ่มแล้วพี่น้อง โอ้ งามเลยนั่นน่ะ ไปเรื่อยๆ มัดไปเรื่อยๆ คือเนาะ เดี๋ยว ก็ส่วนมากบั้งไฟใหญ่ๆ กว่านี้ก็ได้เฮ็ดบ่นี่ ได้จุดบ่นีโน่
จุดครับ กับบั้งหมื่นครับ ท่อสาม ใหญ่กว่านี้ประมาณ
โดนๆ จะได้จุดเทื่อนึงบ่ แต่ว่าส่วนมากเฮาเอาไปเล่นมีแต่รุ่นนี้บ่
แม่น ก็มีรุ่นนี้แหละเขาเล่น
เขานิยมเล่นรุ่นนี้เนาะ
แม่นครับ
เออ งามครับพี่น้อง ใกล้จะแล้วแล้วครับ เข้าท่าเว้ย คือนีโน่พอรู้จักอยู่บ่นีโน่อันนี้
นี่ครับ
บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน มันแปลว่าจั่งใด
แปลว่าขนาดนะครับ
ขนาดบ่
ครับ
บ่แม่นเงินบ่
บ่
นึกว่าเป็นบั้งไฟเงิน เฮ็ดเงินแสน เงินล้าน เงินหมื่นอยู่ <laughs> ขนาดบั้งไฟไปติ
ครับ
โอ้ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว อันนี้เขาฮ้องไม้หยังอันนี้ ไม้อันนี้ ไม้อันนี้
อันไหนครับ
ไม้เนี่ยเขาฮ้องว่าไม้หยังอันนี้
หนวดกุ้งครับ
ฮะ หนวด
ครับ
เออ
ไม้ดำ
เฮ็ดหนวดมาแล้ว มันได้เอาหางมา เอาหางมาเสียบใส่ได้ป่ะนี่พี่น้อง มันเป็นคนละชิ้นนะ มันเอามาประกบกัน
แล้วก็ชิ้นเดียวกัน หรือบางท่านสะดวกครับ มัดพร้อมกันที่กันดี
บ่
ครับ แค่ผมสะดวก มัดหนวดกุ้งก่อน จริงๆ จะต้องประกอบไปกันนี่โน่
อ๋อ เฮ็ดคนเดียวเลย บ่มีไผซอยเลยนี่ครับ ปกติแล้วก็ QC ลุงตู่ก็อยู่เลยครับ แต่ว่าเฮ็ดมันหลายคนแล้วมันคือกะกะครับ มันยาก มันเคืองนะครับพี่น้อง คนเดียวจวดเลยนะครับ ใกล้แล้ว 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 ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นไหมครับ สไตล์การมัด มัดมาเรื่อย มัดมาเรื่อย มาเรื่อย มาฮอดเปาะนี่ เอ้า ฮอดเปาะนี่เป็นหยังคือเอาฟางมัดซะนี่เนาะ
ผมก็บ่ฮู้กัน
มันเป็นสูตร
บ่ เพิ่นพาเฮ็ดกันเบิดครับ
โอ้ ผู้ใดก็บ่ว่าแต่เป็นเซียนนะครับ ก็มัดจังซี่คือกันหมด
แม่นครับ ฟาง
โอ้
บางคนก็เอาริบบิ้นไง
เออ
แต่ส่วนมากก็ฟาง
โอ้ นึกว่าสิเอาลวด บ่แม่นนะหมอพี่น้อง เนี่ยเอาฟางมัดที่ตัวกลางหมดนี่ครับเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เวลาก็สิหมดพี่น้อง เอาจักหน่อยนะครับเด้อ ตัวท้ายนี่สิเอาฟางมัดสองอันพี่น้อง ฟางก็บ่แม่นสิมัดมั่วก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเป็นเส้นใหญ่จังซี่ เพิ่นมาเพิ่นก็สิเอามาฉีกครึ่งนะพี่น้อง พันก็บ่ให้พันเกินเจ็ดรอบนะพี่น้องเอ้ย มันมีมาตราส่วนนะครับ
มันก็บ่ต้องเป๊ะขนาดนั้นครับ เอาพอดีพอดี
หางก็ต้องวัดตาชั่ง
บ่ได้เกี่ยวกับรอบเลย
หางก็ต้องวัดตาชั่งดิจิตอลไปเลยพี่น้อง บ่แม่นสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้เลย หางเนี่ย แม่นธรรมดาเลย มาตราส่วนความยาวเท่าใดเท่าใดเป๊ะ นะพี่น้อง บาดนี้ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะมัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้องนีโน่ว่าสิต้องเอาเชือกมาวัดกึ่งกลางหางอีกบาดนี้ครับ เชือกเส้นยาวๆ ต้องได้จับสองคนนะครับ ตอนนี้เพิ่นวัดให้มันได้ปึ๊บ เพิ่นก็สิเอาอิหยังมายัดใส่หม่องนี้นะพี่น้อง งัดเข้าไปให้มันได้ศูนย์
ให้ได้ศูนย์
บั้งนี้เดี๋ยวขึ้นบ่ขึ้นจั่งใดเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกประมาณจัก 2 นาทีก็คือสิแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ จากน้องนีโน่เฮ็ดว่าสิเป็นจั่งใดตอนจบงามส่ำใดครับ ตอนนี้กำลังจับเชือกเล็งฐานครับพี่น้อง แผนกเล็งให้ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเล็งให้ในสายตา
มา ขึ้นมาเอาดินมานี่ บ่ได้
ยังบ่ทันได้เอาเลย
เอา
มาตรฐานเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดาเลย บ่แม่นแล้วแต่สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ต้องเป๊ะนะครับ บ่ได้ต้องไปเฮ็ดใหม่ครับ
มัดเข้าพอดีพอดี ได้แล้ว ได้บ่ หรือมัดเข้ามันใช่เข้าพอดี
มัดเข้าพอดีนิดนึง มัดพออยู่ๆ น่ะ อ่ะ มัด
เนาะ
โอเคแล้ว
ได้ศูนย์ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวน้องนีโน่มัดจวดมานี่ก็เบิ่งอีกรอบนึงครับ
ทำจรวดแล้ว
หลังจากที่เล็งในระดับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ น้องนีโน่ก็หยอดกาวอีกเด้อพี่น้อง ชั้นหนึ่งเด้อบัดนี้ครับ กาวร้อนครับ หยอดใส่ไม้ ใส่ลวด ใส่อันฟาง ให้มันติด <coughs> บ่ให้มันเคลื่อนนะพี่น้อง ว่าง่ายๆ ตรงเป๊ะ โอ้ย กว่าสิเล็งได้ 10 นาที 20 นาทีพี่น้อง ต้องเอามันได้มาตรฐานดีนะครับ ป๊าด บ่แม่นสิเฮ็ดง่ายๆ เด้ เฮ็ดนำบัดนี้ต้องใจเย็นครับ คนใจร้อนเฮ็ดบ่ได้ตัวนี้ เฮ็ดตัวนี้แล้ว ต่อไปก็ยังสิเอาไปล้างอีกได้บัดนะครับ ฮูเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้ว เวลาสิไปบั้งไฟตัวนี้ เห็นผู้ใหญ่บ้านว่าสิให้ลุงตู่จุดเด้อบัดนี้ บั้งไฟลุงตู่ ตัวแทนจากบ้านกกแพงว่าซั่นพี่น้อง ขึ้นบ่ขึ้นจั่งใด มื้อนี้เทื่อแรกได้สิไปจุดบั้งไฟได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย โปรดติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง <laughs> จั่งไปเบิ่งวิธีนำกันครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแต่เกิดมา หากะมาเทื่อแรกที่ได้มาถ่ายคลิปไปเบิ่งน้องนีโน่บรรยายเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ก็พอมีความรู้อยู่เด้นี่ครับ อันนี้เซียนบั้งไฟแล้ว อนาคตข้างหน้านี่ โอ้ เป็นตัวแทนได้นะครับนี่ ลำเพลินสายจวดนี่ โอ้ ได้การแล้วนะครับ ตัวแทนนี่ หยอดแล้ว หยอดแล้วยังบ่ได้หมด แต่มันยังสิเอาอันนั้นมาติดอีกเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง คลิปนี้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ กว่าสิเป็นบั้งไฟ หางบั้งไฟได้ กว่าสิพร้อมจุดนี่ โอ้ ลีลาขั้นตอนหลายอย่างครับพี่น้อง เฮาเห็นมีแต่เขาจุด มันคือสิง่ายๆ บ่แม่นนะครับนี่ คลิปนี้ปกติแล้วนี่เกือบชั่วโมงบ่ได้ คันแม่นถ่ายอีหลีนะครับนี่ อันนี้ถ่ายหยุดถ่ายหยุดให้เบิ่งซื่อๆเด้นะครับนี่ ห้องซ้าย ห้องขวา ห้องหน้า ห้องหลังครับ หลายขั้นตอนอยู่เลยพี่น้อง
วัสดุรีไซเคิลครับ
อินดี้นีโน่ ปกติเขาเอาอีหยังสะพันนะ มีกระดาษต่างหากบ่
ปกติอะ คันแม่นอยู่ก้อนๆนะครับ หรือบางค่ายเพิ่นจะใส่ต้นงิ้วไหม กาบงิ้วไหมครับ
โอ้
ต้นงิ้วเขียวเอามาเลาะเอากาบมัน
โอ้
หรือก้านสับปะรด ใบสับปะรดก็ได้
สมัยก่อน
บ่แม่นสมัยก่อน สมัยนี้ก็มี พ่อใหญ่แหลมก็เฮ็ด แต่ว่าเขาก็อยากรวดเร็วทันใจ
เออ
กระดาษเล็ก มันขึ้นอยู่กับหางมันหมด มันกระดาษพับๆ
ครับ ไม่มี
มัดจะมือเลยครับ มันต้องยากมาก
เพื่อหยังอันนี้นะ
นี่ครับ
อันนี้เพื่อหยังอ่ะ
กันไฟครับ
โอ้
แค่กันจังหวะแรก ที่จริงก็บ่อยู่ดอก เกือบหลุดออกตั้งแต่ปูดเนี่ย
เออ ไฟมันแฮง เออ กันไฟพี่น้อง คันหางขาดก็แพ้นะพี่น้องเอ้ย ครับ ไฟนะ คันสิใส่หลายก็หนัก หางเสียศูนย์อีกครับ เพราะว่าหางบั้งไฟเนี่ย
แก้วอะ
นี่ไง
เอามาเก็บไว้หน้าบ้าน
หางบั้งไฟเนี่ยเขามีตาชั่ง ชั่งอย่างดีครับพี่น้องเนาะ พันใส่แล้ว มาพันนั่นก๊อบแก๊บต่ออีกได้เลยพี่น้อง โอ้ย ลีลาหลายขั้นตอนครับ มันยังมันสองอันบ่
ว่ามันล็อกไว้ครับ
อ๋อ มีการล็อกไว้
มันไง
งานถนัดนีโน่ แสดงว่าของพ่อใหญ่แหลมก็เฮ็ดคือกันนี่บ่นีโน่ ของพ่อใหญ่แหลมก็เฮ็ดคือกันนี่แม่นบ่นี่
หมายถึง
หมายถึงเนี่ยประกอบอันนี้ทุกอย่างนี่คือกันเลยบ่
คันพ่อใหญ่แหลมลาวก็สิเก่งเรื่องอันนี้นะ ลาวก็สิใส่ดาบนิ้วครับ
เออ เอา
แต่สำหรับผมก็ คันหางมันรู้สึกว่าแข็งจักหน่อยก็กันแบบนี้
เดี๋ยวมื้อแลงไปเบิ่งกัน ตัดสินมื้อแลง กกโกกกกแพงนะพี่น้อง ไผสิขึ้นดีบ่ดี เจอกันมื้อแลงน่ะ ติดตามได้นะครับเด้อ โอ้ย ดีนี่เลย คือพวกน่ะ พวกน่ะ โอ้ย งานถนัด งานถนัด หลังจากที่พันหางเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ แน่นหนาถาวรครับเนี่ย หาง บาดนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็ติดแผ่นอันนี้ใส่ครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพร้อมจวดได้บัดครับ โอ้ งาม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 เลย ดีดีเลย สุดยอดจริงๆ วะ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายๆ เลยพี่น้อง กว่าสิได้จุดนะครับ โอ้
งามไปพุ่น
เนี่ย เดี๋ยวได้พี่น้องบาดนะครับ ตอนสุดท้ายได้บาดนะครับ จบแล้วนะครับ กว่าสิเป็นบั้งไฟพร้อมจุดได้นะครับ อันนี้ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณน้องอินดี้นีโน่หลายๆ มื้อนี้ครับ ให้ความรู้ ถ่ายทอดบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ
ยังฝึกหัดอยู่ครับ
ในการเฮ็ด ซ้ำนี่ยังว่าบ่เก่งอยู่ซ้ำนี่นะ ว้า ให้พี่น้องตัดสินเบิ่งนะครับพี่น้อง ขนาดนี้ว่ายังบ่เก่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะ เดี๋ยวให้เพิ่นรีดถึงแล้วจึงเบิ่งความสวยงามมันสิงามตรงไหนครับ โอ้ บั้งนี่สมมุติว่าคนเฮ็ดบั้งไฟบ่เป็นนี่ เขามาซื้อนำนี่พร้อมจุดจังซี่นี่เท่าใดนี่โน่
นี่ครับ
สมมุติว่านี่ลุงตู่มีเงิน แต่ว่าเฮ็ดบั้งไฟบ่เป็นนี่ ให้นีโน่เฮ็ดจังซี่ให้นี่ พร้อมจุดจังซี่นี่ จักบาทนะบั้งนี่
ก็เอาค่า แต่ว่าซื้อเบิดเลยก็เอาค่าบั้งกับค่ากระดาษนำเลยครับ
เออ นั่นแหละ ประมาณจักบาท
ประมาณ 1,800 อันนี้ 1,800 เนาะครับ 1,800 ครับ
โอ้ ส่ำนี้นะ 1,800 นะ โอ้ คันว่า 2,000 นี่ก็ถือว่าพอดีเลย 2,000 1,800 ว่ามันหน่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งความสวยงาม ความละเอียดละออครับพี่น้อง
งานรีบจังหน่อยมันอาจจะมี
เบิ่งเลยพี่น้อง
ถือว่าเรียบเลย
ปกติแล้วคันไปซื้อนำเขามา มันมีแต่หัวบั้งไฟมาให้อย่างเดียว อันนี้เฮามาเติมเอาครับ นี่ครับ มัด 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 มัดหางนะครับพี่น้อง
เนี่ยมาตรฐาน
อ้าว โอเคครับ ขึ้นบ่ขึ้นจังได๋ติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเด้อ เอา โอเค น้องนีโน่ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับพี่น้อง พร้อมจวดแล้วบัดนี้ครับ ไป